สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เรามาปั่นผักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาปั่นผักต้อนรับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ช่างเป็นบรรยากาศที่น่านอนจริงๆเลยค่ะ แต่เราต้องลุกขึ้นมาค่ะทุกคนค่ะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันจ้า ผักผลไม้ปั่นของเราวันนี้ก็มีกล้วยน้ำว้านะคะ สับปะรด ฝรั่ง มะขามป้อม แล้วก็ผักแคลค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พระเอกของเราเนี่ยอยากจะนำเสนอตัวนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ ซึ่งมันงอมมากแล้วนะคะ มันใกล้จะเละแล้ว กล้วยน้ำว้าเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ ยิ่งเป็นกล้วยน้ำว้างอมเนี่ยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากนะคะ ต้านน้องมะนะคะ สร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายนะคะ เพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาวด้วยนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยสำคัญนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเข้าไปกัดกินเซลล์ที่ไม่ดี เซลล์ที่อักเสบ เซลล์ที่มาทำร้ายเราอะค่ะ เม็ดเลือดขาวจึงมีความสำคัญต่อร่างกายนะคะ ทุกคนค่ะ กล้วยน้ำว้าเนี่ย คนสมัยก่อนคนแก่โบราณเหมือนยายของหนูเองนะคะ เอามากินกับข้าวค่ะทุกคนค่ะ กินได้อร่อยอร่อยว่าทำไมแกอายุยืนนะคะ 90 กว่าไปเลยกันทีเดียวนะคะ วันนี้เราก็มีผัก เคลด้วยนะคะ เคลก็เป็นผัก ราชินีแห่งผักใบเขียวนะคะ เคลมีประโยชน์มากนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เคลก็มีโทษเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกินได้นะคะ คนที่พึงระวังก็คือผู้ที่รับประทานยา ความดันโลหิตอะค่ะ ที่ต้องจำกัดปริมาณโพแทสเซียมในเลือดอะค่ะ เพราะว่าผักเคลเนี่ยมีโพแทสเซียมค่ะทุกคนค่ะ มีโพแทสเซียมสูงเหมือนกันนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นความดันเบาหวานเนี่ยเพราะมันต้องจำกัดโพแทสเซียมในร่างกายนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคไต รับประทานผักเคลเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการขับโพแทสเซียมออกจากร่างกายได้เหมือนกันนะคะ คนที่รับประทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ ยาฟาวารินนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานผักเคลเพราะผักนี้นะคะมี ส่วนช่วยในการแข็งตัวของเลือดอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ผู้ที่มีภาวะไฮโปไทรอยด์นะคะ หรือภาวะขาดฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินผักเคลเหมือนกันนะคะ ผักทุกอย่างมีประโยชน์นะคะ แต่ให้ทุกคนไปดูทั้งคุณแล้วก็โทษของผักผลไม้ชนิดต่างๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากล้วยน้ำว้างอมคือมันหวาน ก็กินเพื่อต้านน้องม้าแต่ว่ากินเข้าไปเยอะกินเข้าไปหนึ่งหวีเลยแบบนี้คนที่เป็นเบาหวานก็เบาหวานขึ้นสิคะทุกคนค่ะ หรือคิดว่ามะขามป้อมมีประโยชน์กินทุกวันกินทุกวันเลยกินแบบว่าวันหนึ่ง10 ลูก10 ลูกปั่นกินเป็นกินมันมีความ พอดีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ การจะกินอะไรให้จำกัดอยู่ในความพอดีของทุกสิ่งค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ว่าอันนี้ดีอันนี้มีประโยชน์ กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปเยอะจนลืมไปศึกษาโทษของมันนะคะ ผักเหมือนที่หนูบอกไปผักเคลมันมี ประโยชน์เยอะ มีประโยชน์เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ แต่เวลาเรากินเนี่ยให้เราเว้นด้วยค่ะ หนูก็ไม่ใช่ว่าปั่นผักกินทุกวัน มันมีวันที่เบื่อแล้วก็หนูก็เว้น เหมือนหนูทำสมุนไพร กินสมุนไพรไปหนูก็เว้นนะคะ กิน 3 วันเว้น 2 วัน หรือเราจะกินผักปั่นกิน ผลไม้ปั่นเนี่ยกินไปสักอาทิตย์หนึ่งเว้นสักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเราจะกินไปสัก2-3 อาทิตย์หนึ่งเราเบื่อเราก็หยุดได้ค่ะทุกคนค่ะไม่ใช่ว่าเราต้องกินทุกวันกินจนแบบว่าเกิดความเครียดไม่อยากไม่ต้องไปกินของขนมแล้วไม่ต้องไปกินของหวานแล้วทุกคนค่ะเราอย่าเครียดค่ะให้อยู่ในความพอดีพอดีคือความสุขค่ะทุกคนค่ะความสุขคือความพอดีอย่ามากเกินอย่าน้อยเกิน แล้วทุกคนจะสุขภาพดีไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนมีความสุข ในการกินผักปั่นและผลไม้ปั่นนะคะอย่าเร่งอย่ารีบอย่าฝืนนะคะกินให้อร่อยกินให้มีความสุขนะคะแล้วใจจะแข็งแรงร่างกายจะแข็งแรงกันค่ะไปค่ะ